สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรสองตัวล่างที่สี่ชุดตรงนะครับ ก็จะมาลงให้ท่านสมาชิกได้รับชมกันของวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ก็เรามาพิจารณาดูกันนะครับ ซึ่งสถิติสูตรอันนี้นะครับ ก็เริ่มทำไว้ตั้งแต่งวดที่ออก ศูนย์หก นะครับ ซึ่งก็เข้ามาแล้ว สี่ งวดติดนะครับ แต่งวดที่แล้วนะครับ เข้าตัวกลับนะครับ อ่า ผลที่ออกนะครับ งวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับนั่นคือหกหนึ่งนะครับ แต่สูตรนี้นะครับทำได้ที่ นี่ครับ คู่หนึ่งหกนะครับ อ่าก็เข้าตัวกลับนั่นเองนะครับ อ่า สูตรนี้นะครับเราใช้หลักสิบล่างนะครับ ตัวเด่นที่สองตัวนะครับหน่วยล่างนะครับเด่นสองตัวนะครับ ก็เอามาจับคู่เด่นนะครับก็จะได้ที่สี่คู่แบบนี้นะครับก็จะมาหนึ่งคู่ตรงๆนะครับ งวดแรกนะครับก็นี่ ผลคำนวณที่ได้นะครับหลักสิบก็จะเด่นเก้าศูนย์นะครับ ก็ติดมาที่เลขศูนย์ครับมาในหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยนะครับก็เข้าที่เลขหกนะครับ ซึ่งเราจะได้แบบนี้นะครับ ตรงๆนะครับคู่ที่เข้าก็จะเป็นคู่นี้ครับศูนย์หกนะครับ ก็จะเป็นงวดแรกนะครับที่สูตรเริ่มเดินนะครับต่อมางวดนี้นะครับ หลักสิบล่างนะครับเด่นเก้าศูนย์นะครับก็เข้าที่เลขศูนย์ส่วนหน่วยล่างเข้าที่เลขสองนะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับตรงๆสองงวดนะครับต่อมางวดที่สามนะครับอันนี้จะเป็นผลคำนวณย้อนหลังนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีทำให้ดูนะครับ งวดที่สามนะครับหลักสิบเด่นเก้าศูนย์นะครับก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่ครับ ก็เข้าที่เลขนี้นะครับส่วนหลักหน่วยเข้าที่เลขสอง จับคู่นะครับก็จะได้คู่เด่นสี่ คู่นะครับ คู่ที่เข้าก็จะเป็นคู่แรกนะครับเก้าสองใช่ไหมครับ อ่า จะเป็นสูตรเดินดีนะครับ ก็นี่ครับงวดที่แล้วนะครับ เข้าตัวกลับนะครับงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ เด่นหลักสิบนะครับหนึ่งสองส่วนหลักหน่วยเด่นสี่หกนะครับ ซึ่งก็ นี่ครับ ก็เข้าที่นี่ครับคู่ที่สองนะครับแต่เข้าตัวกลับนะครับไม่มาตรงๆนะครับ ก็เราจะมาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีทำนะ เรามาดูวิธีทำดูกันนะครับตั้งแต่สูตรเริ่มเดินนะครับก็จะเป็นงวดนี้นะครับที่สูตรเริ่มเข้าศูนย์หกนะครับซึ่งเราใช้ ผลที่ออกนะครับงวดนั้นนะครับ ศูนย์เก้านะครับเอามาคำนวณนะครับ วิธีทำนะครับหลักสิบครับซึ่งเราจะใช้หลัก หมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ ก็มาบวกกับหน่วยบนนะครับสองครั้ง และสุดท้ายบวกกับห้าคงที่นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับก็นำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับ บวกกับหลักพันหนึ่งครั้ง บวกกับหน่วยล่างนะครับหนึ่งครั้ง และสุดท้ายบวกกับเลขเก้านะครับเก้าคงที่นะครับ อ่าสูตรแรกนะครับผล อ่ากราฟที่ได้นะครับเราจะบวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับส่วนหลักหน่วยนะครับจะบวกกับแต้มสองอีกครั้งนะครับ อ่าก็เรามาดูกันนะครับห้าบวกห้านะครับเป็นศูนย์ ศูนย์บวกกับสี่เนี่ย อ่าเป็นสี่ สี่บวกกับห้าคงที่นะครับเป็นเก้านะครับ เด่นตัวแรกนะครับที่หลักสิบก็จะเป็นเก้าบวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับ ก็จะเป็นศูนย์ จะได้ตัวเด่นเก้า ศูนย์ครับ อ่าต่อมา หลักหน่วยนะครับก็นำ มาบวกกันนะครับหลักหมื่นเนี่ยบวกกันสองครั้งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกแปดเป็นแปดนะครับแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดบวกกับเก้าคงที่นะครับก็จะเป็น อ่า หกนะครับ อ่านี่ครับ นับเพิ่มอีกสองแต้มครับเป็นแปด ทีนี้เอามาจับคู่เด่นนะครับก็จะได้ เก้า หกนะครับ อ่า เก้า แปด ศูนย์ หก ศูนย์ แปดครับแบบนี้นะครับซึ่งผลที่ออกนะครับก็จะเป็นอ่างวดนี้ครับ ศูนย์ หก ซึ่งผลคำนวณที่ได้นะครับตัวเด่นหลักสิบก็จะเด่นเก้า ศูนย์ครับซึ่งก็ เข้าที่เลขศูนย์ส่วนหลักหน่วยเข้าที่เลขหกครับ ก็เราจะได้แบบนี้ตรงๆนะครับ ก็เรามาคำนวณย้อนหลังดูก่อนนะครับ งวดที่สองนะครับก็นำหลักหมื่นครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกกับหน่วยบนนะครับสองครั้งบวกกับห้าคงที่นะครับ ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกกับสี่นะครับเป็นสี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้าก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ เห็นไหมครับ อ่าก็จะได้ตัวเด่นเก้า ศูนย์ครับส่วนหลักหน่วยนะครับ อ่าบวกกันสองครั้งนะครับเป็นศูนย์บวกกับห้านะครับเป็นห้า ห้าบวกกับ หกนะครับเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกกับเก้าคงที่ครั้งนะครับเป็นศูนย์ บวกเพิ่มอีกสองแต้มครับก็จะเป็นศูนย์ สอง ก็จะได้คู่เด่นนะครับที่สี่คู่นะครับแบบนี้ครับเก้า ศูนย์ อ่ะจะได้เก้า สองนะครับจะมีศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับ อ่าซึ่งงวดที่ออกนะครับก็ ก็จะเป็นงวดนี้ครับศูนย์ สอง ที่ออกถัดจากศูนย์ หกนะครับ ซึ่งอ่างวดที่สองนะครับหลักสิบนะครับเข้าที่เลขศูนย์ครับหน่วยเข้าที่ เลขสองก็จะได้คู่นี้ครับที่มาตรงๆนะครับ อ่ะก็มาต่อกันที่งวดที่สามนะครับ นำหลักหมื่นครับบวกกันสองครั้งนะครับ บวกกับหน่วยบนนะครับสองครั้ง บวกกับห้าคงที่นะครับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้านะครับบวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับก็ยังเป็นตัวเดิมเห็นไหมครับอ่า ก็เราใช้ตามนี้นะครับ อ่า ส่วนหลักหน่วยนะครับก็นำหลักหมื่นครับบวกกันสองครั้งนะครับ อ่าบวกกับหลักพันนะครับบวกกับหน่วยล่างและสุดท้ายบวกเก้าคงที่นะครับ สองบวกเก้านะครับเป็นหนึ่งบวกกับสองเป็นสาม สามบวกเก้าเป็นสอง ฉะนั้นจะได้ตัวเด่นนะครับสองนับเพิ่มอีกสองแต้มก็จะเป็นสี่ถูกไหมครับ จะได้ตัวเด่นอ่า คู่เด่นนะครับสี่คู่นะครับเอามาจับประกบนะครับก็จะได้เก้า สอง อ่าเก้าสองเก้าสี่นะครับ ไปศูนย์สองศูนย์สี่ นี่ครับซึ่งก็อ่ะนี่ครับงวดที่ออกวันนี้ครับเก้าสอง หลักสิบเข้าที่เลขเก้านะครับ ส่วนหลักหน่วยเข้าที่สองก็จะได้คู่แรกนะครับก็จะมาแบบนี้ อ่ะ สามงวดไปแล้วนะครับต่อมางวดที่สี่นะครับ ก็มาบวกดูกันนะครับ สองบวกกับสี่นะเป็นหกนะครับหกบวกกับห้าเป็นหนึ่ง หนึ่งสองนะครับจะได้ตัวเด่นนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ บวกกันแบบนี้นะครับสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกกับสองเป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสี่นะครับ สี่หกนะครับ เอามาจับคู่เด่นนะครับก็จะได้หนึ่งสี่ หนึ่งหก สองสี่ สองหกนะครับ อ่ะ ซึ่งก็อ่ะงวดที่ผ่านมานะครับ ออกหกหนึ่งนะครับแต่เข้าตัวกลับนะครับ หลักสิบนะครับอ่า สลับไปอยู่หลักหน่วยนะครับส่วนหลักหน่วยครับก็ไปสลับออกหลักสิบนะครับแบบนี้ อ่า ก็ถือว่ายังเดินดีนะครับ ก็จะมาลงให้ชมกันต่อนะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ อ่าซึ่งสถิติอันนี้นะครับก็ตามนี้เลยครับที่ทำไว้นะครับสี่งวดแล้วนะครับ อ่าสี่งวดติดนะครับ ก็เรามาลุ้นกันต่อนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับส่วนที่ทำนะครับก็ใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งนะครับ บวกกับหลักหน่วยบนนะครับ แบบนี้ครับสองครั้งบวกกับห้าคงที่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ครับบวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับ ต่อมาส่วนหลักหน่วยนะครับใช้หลักหมื่นครับบวกกันสองครั้งนะครับบวกกับหลักพันนะครับหนึ่งครั้งบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับ และสุดท้ายบวกกับเก้าคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้บวกเพิ่มอีกสองแต้มนะครับ หกบวกกับสี่ครับเป็นศูนย์ ศูนย์บวกห้าเป็นห้านะครับ ห้าบวก บวกเพิ่มอีกหนึ่งครับก็จะเป็นหกถูกไหมครับจะเด่นห้าและหกนะครับ อ่า ต่อมา หลักหน่วยนะครับก็นำหกบวกกับหนึ่งนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับหนึ่งเป็นแปด แปดบวกกับเก้านะครับเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเพิ่มอีกสองแต้มนะครับเป็นเก้าแบบนี้ครับ ฉะนั้นจะได้คู่เด่นครับอยู่ที่สี่คู่นะครับ อ่าก็จะได้คู่เด่นแรกนะครับห้าเจ็ดนะครับ ห้าเก้านะครับ หกเจ็ดนะครับ หกเก้าซึ่งเราจะได้แบบนี้ครับ อ่าไม่แน่นะครับงวดนี้สูตรอาจจะกลับมาเข้าแบบนี้ตรงๆเลยก็ได้นะครับ อ่าซึ่งงวดที่แล้วนะครับ สูตรมันเข้าตัวกลับนะครับนี่ อ่าถ้าเราจะกันนะครับสี่คู่นี้ก็จะเป็น แปดชุดนะครับก็จะได้ทั้งหมดแปดชุดนะครับถ้าเราจะกันตัวกลับนะครับอ่า ก็เรามาลุ้นกันนะครับ อ่างวดนี้นะครับหลักสิบทำได้ที่ห้าและหกนะครับส่วนหลักหน่วยนะครับทำได้ที่ เจ็ด เก้านะครับ อ่า จะมาตรงๆได้ต่ออีกหรือไม่นะครับ ห้าเจ็ดนะครับห้าเก้า ก็ถือว่าสูตรยังเดินดีนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ อ่ะก็ เรามาลุ้นกันนะครับ อ่ะซึ่งวันนี้อาจจะมาตรงๆก็ได้นะครับ อ่ะ ก็จะได้ทั้งหมดสี่คู่นะครับคู่เด่นล่างนะครับ ก็จะมีห้าเจ็ดนะครับ ห้าเก้านะครับ หกเจ็ด หกเก้านะครับซึ่งเราจะได้แบบนี้นะครับ ก็เลือกพิจารณาเอานะครับ ก็ถ้าตรงกับเลขที่เราชอบจัดไปนะครับ นะ ก็จะเป็นแนวทางนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ นี้นะครับก็จะสรุปสูตรเด่นไว้ให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสูตรเดินดีนะครับ ส่วน ตัวที่จะเน้นให้นะครับก็นี่ครับสองคู่นี้ครับ ส่วนตัวนะครับก็จะเน้นให้ไว้ที่สองคู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเราถูกใจ สูตรอันนี้ จะแคปไว้ดูก็ได้นะครับพร้อมกับวิธีทำนะครับ ซึ่งก็ เข้ามาแล้วสี่งวดติดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับงวดที่แล้วเข้าตัวกลับนะครับเห็นไหมครับ งวดใหม่นี้นะครับ มาลุ้นกันดูนะครับอาจจะมาอาจจะกลับมาตรงๆนะครับอาจจะกลับมาเข้าตรงๆเลยก็ได้นะครับ นี่ห้าเจ็ดห้าเก้านะครับก็เป็นคู่ที่เด่นนะครับ ก็มีชนกันหลายสูตรครับ สองคู่นี้นะครับ อ่ะก็สำหรับท่านผู้ชมที่เข้าใหม่ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ